งามคักงามแน่เนาะค่ะ อันนี้ก็งามค่ะ เบิ่ง ดอกนี้จักแม่นผู้ใดเหยียบหักเลย มันคือสิบ่เห็นเนาะค่ะ นี่อีกสามดอกค่ะ เอ้ย เป็นตาสะออนคัก ดอกกำลังพออยากพอกินเลยเนาะค่ะ ว้าว หม่องนี้ก็อลังการอีกแล้วค่ะ หลายดอกอยู่ด้วยค่ะ อุ้ย แต่ดอกงามๆ ว้าว เบิ่งหม่องนี้ค่ะ นี่ หลายดอกอยู่ด้วยค่ะ เพีย แม่นไปเบิดเลย โอ้โห พ้ออีกหมู่หนึ่งงามๆ เด้อเนาะค่ะนี่ ตาสะออนแท้ล่ะ สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะคะ เอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็ว่ามาเลาะโคกหาเก็บเห็ดนะคะ จากเมื่อวานนี้สาวแพรวถ่ายคลิปเป็นเก็บบักหอยนะคะ หอยหอมให้เบิ่งเนาะ มื้อนี้สิมาเก็บเห็ดให้เบิ่งละค่ะ ก็ไปลุ้นไปตามกันเบิ่งเรื่อยๆ คือเก่านะคะ ว่ามื้อนี้แพรวสิมีความหมานเป็นเห็ดอีหยังแน่ น้อยหลายส่ำใดก็มาลุ้นนำกันนะคะ ไปค่ะ เอาก็มาเบิ่งเป็นเห็ดกอค่ะ ตูมแรก ดอกแรกค่ะ พี่น้องในคลิปค่ะ แหกหมานเนาะค่ะเนาะ งามๆ เลยค่ะ ยังบ่ทันได้มีฮอดแนวฮองกะต่าค่ะ เนี่ย สาวแพรวย่างเข้ามาก็ได้เห็ดมาสามสี่ดอกแล้วนะคะ เบิ่งก่อนค่ะ คล้ายๆ เห็ดผึ้งเหลือง ผึ้งตองค่ะ เห็ดผึ้งตอง สองดอกงามๆ เลยค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ อู้ เฒ่าหลายเด้อค่ะ บ่ได้มาหลายมื้อหลายเนาะ เฒ่าเบิด พ้อไข่เห็ดละโงกขาวเป็นที่นี่ค่ะ ไข่บักใหญ่หนึ่ง เบิ่งไข่น้อยๆ อยู่ก็มี งามๆ เลยค่ะ เห็ดผึ้งข้าวค่ะ หรือว่าเห็ดผึ้งหน้าหยูค่ะ ดอกงามๆ เลย นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ก็แม่นค่ะ นี่สองดอก หมู่เดียวกันเนาะค่ะนี่ อยู่นี่อีกสองดอกงามๆ ค่ะ แพรคิดว่าเห็ดผึ้งข้าวสิออก เริ่มออกอีกแล้วเนาะค่ะเนี่ย มึงไง น้อยๆ อยู่บ่เอาดอก มันละสีเดียวกันเนาะค่ะ กับใบตองมันละเบิ่งยากแน่จักหน่อย หมู่นี่หลายดอกอยู่ค่ะ โอ้โห เบิ่ง จุ่มนี้ งามคัก งามคัก งามแน่เนาะค่ะ อันนี้ก็งามค่ะ เบิ่ง ดอกนี้จักแม่นผู้ใดเหยียบหักเลย มันคือสิบ่เห็นเนาะค่ะ เห็ดกอตุ่มหนึ่งค่ะ เห็ดจั่งใดออกมาย่อมมาแยมอยู่ค่ะ บ่ออกเป็นหมู่เป็นกลุ่มเนาะค่ะ ออกเป็นจั่งใดดอกใหญ่ๆ นะ อยู่นี่หลายดอกอยู่ค่ะ เห็ดออกจั่งใดดอก ห่างๆ เสียงคนเพิ่นเอิ้นกันค่ะพี่น้อง กากๆ อยู่ นี่อีกสามดอกค่ะ โอ้ย ดอกซ้ำนี่กำลังพออยากพอกินค่ะ แซ่บเด้อค่ะซ้ำนี่ ป๊าด เบิ่งอันนี้ค่ะ เห็ดเผิ้งเขา เห็ดเผิ้งเขา เห็ดเผิ้งเขาค่ะ เนี่ย โอ้ย มีแต่อันงามๆ ค่ะ มาเก็บนำกันเด้อค่ะ โอ้ย เป็นตาสะออนคัก ดอกกำลังพออยากพอกินเลยเนาะค่ะ มันมื่นค่ะ ฝนตกใส่ แต่ว่าถ้าฝนตกใส่นี่เป็นพวกเห็ดผึ้งนี่เฒ่าไวๆ เด้อค่ะ งามๆ เลย นะ อีกดอกหนึ่งค่ะ หมู่เดียวกันเนาะค่ะ นี่อีกสองดอกค่ะ ว้าว หม่องนี้ก็อลังการอีกแล้วค่ะ หลายดอกอยู่เด้อค่ะ โอ้ย แต่ดอกงามๆ โอ้โห ตาสะออนคักแท้ เห็ดจั่งใดมางามคักงามแน่แท้ค่ะ ว้า หมู่มันอีกข้างๆ พุ้นค่ะ อันนี้ก็บานเปิงเคิงอยู่บัดนี้ แต่ว่าท้องเบิ่ง โอ้ย ยังบ่ทันได้เฒ่าเลยค่ะ ท้อง อันนี้ผู้ใดบุเตนะ เหี่ยวซ้ำเอาบ่ได้ค่ะ ย้ายกันอยู่ บ่อยู่เป็นกลุ่มเนาะค่ะเนาะ ย้ายกันอยู่แบบจั่งซี้ล่ะค่ะเนี่ย กล้องจับบ่ได้เบิดเนาะค่ะ จับต้อง อู้ย เน่าซ้ำ ต้องเอาเทื่อละดอกสองดอกไปจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ กี่น้อยๆ อยู่ ถ้าถืกฝนแบบจั่งซี้ ย้านเน่าอยู่ค่ะ ย้านบ่รอดอยู่ ถ้ารอดก็ดีเนาะค่ะ เห็ดผึ้งตองค่ะ ดอกหนึ่ง ขนาดเห็ดผึ้งตองเคยออกถี่ๆ หนาๆ กะยังออกห่างๆ เนาะค่ะ เท่าที่เห็นเนาะค่ะ หม่องนี้สิมีอยู่สามดอก แต่ว่าเก็บสองดอกนี้ก่อน นี่อีกดอกหนึ่ง ว้าว เบิ่งหม่องนี้ค่ะ นี่ หลายดอกอยู่เด้อค่ะ เพีย แม่นไปเบิดเลย โอ้โห พ้ออีกหมู่หนึ่งงามๆ เด้อเนาะค่ะนี่ ตาสะออนแท้ล่ะ แต่ว่าขาท่านน้อยโพดเนาะ บ่ขาใหญ่คืออยู่ข้างนอกค่ะ ซุมนี้ขาอยากน้อยค่ะ น้อยๆ เรียวๆ บ่เฒ่าเด้อค่ะ มันถืกฝนซื่อๆ มันอมฝน อมน้ำฝนไว้ เบิ่งแหน่ค่ะ บ่เห็นดอกนี้ เกือบมันเหยียบ ดอกนี้เป็นเห็ดกอค่ะ ปาดขาเลย ชึก โอ้ ขา แมงกินเบิดแล้ว แต่ว่าดอกยังงามๆ ขาวๆ อยู่ค่ะ โอ้ย เบิ่งอันนี้ค่ะ แพรวพ้อของดีค่ะ โอ้ แพรวพ้อหมากคายข้าวค่ะ โอ้ย บ่ได้กินโดนแล้วเด้ เนี่ย ปื๊ด พวงบักใหญ่หนึ่ง ผิดอย่างเดียวเพิ่นบ่ทันได้แดงเนาะค่ะ โอ้โห มีแต่อยู่บ้านเก่า มีพวงเดียวซ้ำนะ เห็นพวงเดียวนี่ล่ะค่ะ ถ้าแดงมันสิเป็นตาแซ่บกว่านี้ โอ้ย เราก็สิเก็บเอาไปฝากลูกฝากเต้าพร้อมเนาะค่ะ เบิ่งเห็ดกอดอกนี้มางามแท้ค่ะ ปาด ตุ่มบักใหญ่เลย เบิ่งค่ะ เพิ่นบ่ฮู้จักเห็ดกินค่ะ เพิ่นเอาเห็ดหน้ามุมหน้าเมาถิ่ม หน้ามุมหน้าเมาใหญ่ถิ่ม เฮาก็สิเก็บเอาเนาะค่ะ
จ้าพี่น้อง ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วนะคะ แพรวก็สิมาสรุปผลงานให้เบิ่งกันเลยเนาะค่ะ เอามื้อนี้ก็ถือว่ามีความหมานเล็กๆน้อยๆมาฝากอยู่เนาะค่ะ ก็สิได้เป็นเห็ดเผิ้ง เห็ดก่อ เห็ดหน้าขาวหน้าแหล่ เห็ดรวมหลายๆอย่างหลายๆชนิดเนาะค่ะ แล้วก็ได้เห็ดละโงกอะ ก็ได้ไข่เดียวนึงเนาะค่ะ จากเมื่อวานที่เพิ่นได้กัน เพิ่นก็ได้หลายอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าสาวแพรวหั้นบ่ได้เนาะ ได้ไข่หนึ่ง เห็นเพิ่นได้ราคาจั่งมาหาเลาะเบิ่งเห็ดเนาะ ก็มาได้เป็นเห็ดเผิ้งข้าวเนี่ยค่ะ ก็ออกเป็นจุ่มอยู่นะคะ แต่ว่าก็จุ่มบ่ใหญ่ หมู่บ่ใหญ่เนาะค่ะ ก็ออกเป็นห่างๆ บางเทื่อก็หม่องละดอกสองดอกไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ถ้าเป็นหมู่ก็ห้าดอกหกดอกอยู่ค่ะ แล้วก็ช่วงท้ายๆนี้เฮาก็มาได้เป็นเห็ดเนี่ยค่ะ เห็ดเป็นเห็ดหน้าเหลี่ยมหรือว่าหน้าแหล่เนาะค่ะ เห็ดหน้าเหลี่ยมใหญ่เนาะ หน้าเหลี่ยมหน้ามุมหน้าเมาเนาะค่ะ นี่ล่ะ จักเพิ่นเอิ้นกันจั่งใดดอกค่ะ แต่ว่าเห็ดชนิดนี้กินได้เนาะ เนี่ย บางคนเพิ่นบ่รู้จักเพิ่นก็เก็บถิ่มเด้ค่ะเนี่ย เพิ่นเก็บถิ่ม แต่ว่าสาวแพรวเสียดาย สาวแพรวก็เลยเก็บเอาเนาะค่ะ แล้วก็มาได้เป็นเห็ดก่อนี่ก็ออกห่างๆเนาะค่ะ หมู่ละดอกก็บ่เห็นเป็นหมู่ใหญ่ปานใดเนาะ หรือว่าเหลียตาเพิ่นก็บ่รู้จักดอกค่ะ เอาแนวที่แพรวดีใจที่สุดเลยนะคะ ตั้งแต่แพรวมาอยู่บ้านนี่เนาะ ตั้งแต่มาอยู่ในอำเภอนี่ค่ะ อำเภอภักดีเนี่ย บ่ได้กินบักคายข้าวมานี่โดนแล้วค่ะ โดนอีหลีแล้ว ก็สิว่าเป็น 7 ปี 8 ปี หรือว่า นี่ล่ะ ราวๆ 8 ปีนี่ล่ะค่ะ สาวแพรวมาอยู่นี่เนาะ มาอยู่ได้ 8 ปีแล้วล่ะ บ่ได้กินจักเทื่อ แต่ว่าบักพริกพวนน่ะ ได้กินอยู่ มันก็บ่ค่อยมีคือบ้านเก่าเนาะค่ะ บ้านเก่ามันเป็นดงเนาะ มันก็หากินง่ายเนาะค่ะ แต่ว่าแถวนี้มันก็เป็นคล้ายๆว่าเป็นโคกอยู่ค่ะ แต่ว่าเป็นโคกคล้ายๆโคกขี้หิน โคกนี่เนาะ บ้านเก่าสาวแพรวมันก็บ่เป็นขี้หิน มันก็เป็นทรายเนาะ นี่ล่ะ หากินยากอยู่เด้อค่ะเนี่ย สำหรับสาวแพรวอยู่ในนี่เนาะค่ะเนาะ อยู่ในจังหวัดนี่เนาะ อำเภอเนี่ย เนี่ย มึงเนี่ย พวงบักใหญ่แล้วก็หน่วยบักใหญ่เป็นตาออนซอนนะคะ ถ้ามันสุกแดงนี่สิกินแซ่บกว่านี้เนาะค่ะ แต่ว่าแพรวย้านคนอื่นมาเห็นแล้วเพิ่นก็มาเอาก่อน <laughs> คนบ่ได้กินจักเทื่อเนาะค่ะ ก็เจ้าของคิดอยากก็เลยเก็บไปเนี่ยค่ะ ก็สิเอาไปให้ลูกให้เต้าได้กินเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าลูกสาวแพรวมาอยู่นี่ก็บ่ทันได้มีผู้ใดเคยกินจักเทื่อเนาะ แม้กระทั่งน้องแซม น้องแซมก็ยังบ่ทันได้กินจักเทื่อเนาะค่ะเนี่ย แล้วเนี่ยน้องแป้งแฮงเกิดอยู่นี่เลยค่ะ ก็บ่ได้กิน แพรวก็มีลูกอยู่สองคนเนาะค่ะ แพรวก็สิไปฝากลูกแพรวนำเนาะ เอากะออกนอกประเด็นจากเรื่องเห็ดแล้วเนาะค่ะ นี่แหละความดีใจเนาะค่ะ มันมาพ้อเนาะค่ะ มันบ่ได้กินโดนนะพี่น้องเนาะ ค่ะ บางคนพี่น้องบางคนเพิ่นก็ได้กินอยู่ เพิ่นก็ เออ สาวแพรวเจ้าจังซั่นจังซี่เนาะ ก็เอาความดีใจของแพรวเองเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิพอไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ